เอ้า มาละติ
มาแล้ว
เป็นไงล่ะ คนหลายบ่
โอ้ คนหลายอยู่เฒ่า นี่ล่ะคนเฮาเนาะ เขาเว้าว่า ตื่นขึ้นก็จั่งว่ายัง
แม่น
โอ้ ก็เลยเหลือโตนมัน มันก็ถามดีดี อีน้อยๆ นี่ก็ได้
มันยังน้อยยังหนุ่มอยู่เนาะ
ย่างไกลมื้อวานมื้อก่อนมันก็เว้าหยอกข้อยอยู่ ก็เหลือโตนมันครับ
แล้วลูกผัวเขาไปจั่งใดล่ะเฒ่า
โอ้ย มันก็สิได้ไปอยู่บ้านตั๊ว เขาบ่ได้ลูกได้เต้านำกันเนาะ
คันแม่นจั่งเจ้านี่ก็สิได้อยู่นี่อยู่เด้เนาะ เพราะว่าได้ลูกได้เต้านำกัน
เอ้ย ข้อยบ่ทันฟ้าวดอกเฒ่า
นี่ล่ะคนเฮา ฮักกันตอนยังมีลมหายใจ เจ้าก็คือกันล่ะ บอกหยังว่าหยังก็จะสหายให้แต่ลูกแต่เมียหลาย ฮู้จักฮักลูกฮักเมียเป็นแหน่
ฮักอยู่เด้ล่ะ บ่ได้เถียงบ่ได้ด่าเสียเด้ล่ะ ให้มัน ไปอยู่
อย่าฮักแต่ปาก บ่แม่นฮักแต่ปาก การกระทำก็ให้มันมีนำ อย่าออกนอกลู่นอกทาง บ่แม่นว่ายามข่อยบ่อยู่นำ จั่งสิมานำไห้นำข่อยซิมสิซิมสิ อันเหลือโตนเมีย คิดฮอดเมีย ฮักเมีย บ่นวาจั่งซั้น
บ่ดอก
ข่อยสิเว้าไว้เด้อ ถ้ามื้อใดข่อยบ่อยู่นำนั่น เจ้าอย่าสมาเป็นซิติเซนแลนด์ให้ลูกให้เต้าอยากอายคนเด้อ แม่นสิเอาข่อยก็บ่ว่าดอก ข่อยบ่อยู่นำแล้ว เจ้าสิเอาใหม่ก็ไปหาแต่งเอาดีๆ อย่าไปหาเป็นซิเดตแก่นั่นซิเดตแก่นี่เด้อ
บ่เอาดอก
ข่อยเห็นแต่อันอีนางอันหนึ่งเนี่ย มันเป็นแม่ฮ้างเนี่ย อันมันได้ไปนอนนำผู้ใด มันเว้าสู่คนฟังเบิดสู่คน ผู้ใดของน้อยของใหญ่ คนก็จั่งหุมมาฟังมันเต็มอยู่ ข่อยเลยอยากอายแทน เจ้าฮู้บ่ มีฮอดหมู่เจ้า
ติ
เฒ่าอันนั้น เฒ่าที่มานำเจ้ามื้อนั้นน่ะ เห็นบ่ ที่ว่าเป็นผู้ซอยน่ะ
ติ
ลาวมีเมียบ่
มีอยู่ ลาวมีเมียอยู่
เอ้ย คันแม่นลูกคันเมียเนี่ยลาวได้ยิน เขาคือสิสูนคักเนาะ แต่ขนาดบ่แม่นผัวข่อย ข่อยยังสูน คันสิว่าแม่นเจ้า ข่อยคือสิสูนคัก
มันว่าเพิ่นข่อยบ่ล่ะเฒ่า
ฮะ จะว่าหยังก่อว่าหั่น ฮะ จะว่าหยังก่อ
บ่แม่นดอก ข่อยว่าสิว่า มันแม่นบ่ อันนี้
แก ข่อยว่าแม่นเจ้าก็เป็นคือเขา บ่เอาเด้อ คันสิมาเป็นจั่งซั้น ข่อยบ่เอา อยากหยังให้บอกข่อย ข่อยสิหาให้อยากให้กิน บ่ต้องไปเป็นจั่งซั้น มักแบบใดบอกข่อย มีลูกมีเมียอยู่
บ่เป็นดอก
เดี๋ยวบอกตะปากนะ คันข่อยฮู้นะ เลย เจ้าลองเบิ่งกับข่อย ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
บ่ดอก เจ้าก็ต้องจริงจังเลยตัวเนาะ
ว้าย ลองเบิ่งซะแล้ว เสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครอะ ลองเบิ่งกับข่อย ลองเบิ่ง